จงตื่นขึ้นซะ จงตื่นขึ้นซะไจแอน
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเทวรูปยักษ์โอ้
จะให้หนทางไปสู่ขุมทรัพย์แห่งอาณาจักรบาวังโกเอง
บาวังโก
ได้พบกับเปโกะโดยบังเอิญแล้วก็อยู่ด้วยกัน
พร้อมกันหรือยัง
ว้าวออกสำรวจเดินทางได้โอ้
พวกเราได้ออกผจญภัยแสนยิ่งใหญ่
หมวกตั้งแขน
โอ้อร่อยจัง
เอาไปก่อนน่ารักจังเลย
เรือปราสาท
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ
ที่นี่เป็นอาณาจักรสุนัขที่มีการวิวัฒนาการไม่เหมือนใครตั้งแต่สมัยก่อน ตอนนี้ประเทศนี้นั้นถูกพวกคนเลวยึดไว้อยู่ เลยอยากให้ทุกคนช่วยหน่อยนะครับ
เปโกะพูดได้ด้วย
เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย
ไปจับพวกนั้นมาซะ
ถ้าไปถึงเทวรูปยักษ์ได้หนทางจะต้องเปิดขึ้นแน่
ขอร้องละ
นี่นะ ไจแอน
Doraemon เดอะมูฟวี่โนบิตะบุกดินแดนมหัศจรรย์เปโกะกับห้าสหายนักสำรวจ
ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะพวกเราจะคอยอยู่เคียงข้างเอง